สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะมื้อนี้เดินทางครับกลับบ้านครับมื้อนี้อยู่อำเภอปากชมครับพี่น้องตอนเช้าๆครับประมาณหกโมงเช้าครับพี่น้องเบิ่งยังมืดอยู่ครับหกโมงเช้าก็ได้นี่กับพ่อใหญ่ให้คำเด้อพูนพ่อใหญ่ให้คำยังตู้โฮมอยู่
ยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่
น้ำหมอกลงครับมื้อนี้
อากาศเย็น
แนมบ่อยากเห็นกันครับพูนเบิ่งขาวอุกลวกอยู่น้ำหมอกครับพี่น้อง
โอ้ทางนี้มาออกกำลังกายแต่เด็กขนาดเนาะ
ข้าราชการก็จะ
อืม
เฮาก็สิย่างลงไปน้ำโขงก็บ่เห็นดอกครับพูนโอ้
ต้องไปเอารถขึ้นไปได้พี่
น้ำไหลใส่บ้านเขาจะเดี๋ยวนี้
เอารถขึ้นไปได้พี่รถรถจอดพี่
น้ำโขงก็สิไหลลงเมื่อบ้านเฮาพุ่นเด้อครับเด้อนี่ น้ำโขงนี่ครับพี่น้องน้ำคลอง
ไหลไปบ้านเขาบนบ่เดี๋ยวนี้
อืม
มาที่บ้านเฮาตัวไล่ขึ้นได้บ่
อืมมากับพ่อใหญ่ให้คำนี่
โอ้
ตอนเช้าๆครับพี่น้องหกโมงเช้าครับนี่
หลักไฟเขามีไฟมันพร้อมได้ไฟเขา โอ้เป็นอยู่ใช่เลยดิ
นี่ติดของกลางแค่นี้แต่เก่านี่เราโค้งนี่
เออ
ขุนมาเป็นก้อนเป็นก้อนครับหมอกนะ
ไม่นะ
กลางแถวนี้
ครับพี่น้อง
สูบยาใส่รถ
<laughs> ฝุ่นผากันจนซุ่มพุ่นได้นี่ ฝุ่น
น้ำหมอกกันบ่
น้ำหมอกนั่นนี่พ่อใหญ่ท่าพาเลาะนี่ ฝุ่นมือนี่บริตุ้มห่มมือนี่เพราะว่า
เออได้เสียกันหนาวดิ
เพราะว่าเพราะว่าคือถอดแม่บ้านแล้วว่าสัน
น้ำให้หมอก
คือถอดแม่บ้านแห้งเลยบ่
เออบ่หนาวเลยบ่
บ่หนาวเลยครับ มือนี่ว่าสิเมื่อบ่หนาวเลยมือนี่คือถอดแม่บ้านแล้วว่าสัน มันสิพาเมื่อกับพาเมื่อเด้อเพิ่นว่า นี่คือน้ำโค้งเด้อครับพี่น้องไหลเรือบ้านเฮาพุ่นละชานุมานบ้านเฮาพุ่นละ อืม นี่ตะลิง
ปลาถือได้แถวนี้ปลานี่ถือได้
แนมไปนี่ก็สิ
ไว้
แนมไปบอนมืดๆนี่เป็นน้ำโค้งเด้อครับโอ้น้ำโค้งยังหลายอยู่นี่
โอ้ยังลายอยู่เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เรียกกับบ่เห็นซ้ำ
แม่บ่เห็นดอกหมอกมันเป็นหมอกเลย ทางผมก็สิเป็น
มันมันกว้างอยู่บ่นี่
เมือง
หัวกว้างเลยเนาะสำบานเฮาพุ่นเลยเนาะ
เออ เพิ่นก็มาทางไว้ตรงนี้
เมืองชนะสงครามบ่หรืออย่างไรละนี่ครับพี่น้องนี่คือพญานาคครับ
โอ้พญานาค พญานาคหางทองอีกเจ้าเฮ็ดนะ
อืม ทางเทิงผูกก็เป็นพญานาค พญานาคาสี นาคราชธิบดี ใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องเก้าเซียน ตะลิงโค้งเพิ่งก็งามเด้อครับยามเช้าครับทะเลหมอก ตอนเช้าๆครับอำเภอปากชม อ้าวสัมผัสแน่พ่อใหญ่ไห อืมขี้มูกไหลบ่
อ้าวเขา เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบเดียวกันตัวกับอยู่อันนั้นน่ะนี่นี่พายนี่
นี่
พญานาคทองซ้ำ
พญานาค นี่ ครับพี่น้องนี่คือแม่น้ำโขงเด้อครับพี่น้องเด้อขาวๆอยู่นี่เด้อ อืมครับพี่น้องน้ำโขงครับนี่คือลงตะลิงแม่น้ำโขงครับ แนมไปกับมีเกาะมีดอนคือกันครับมีแก่งคือกันครับ หากแต่ว่ากะยังมืด
บ่แม่นใหญ่ฟังเลย
แปดลูก
ผมครับพี่น้องหมอกตอนเช้าๆครับ
ตัวนี้ระวังทางได้บ่
โอ้ยระวังหา
มันรู้หลายคนอยู่เด้อนี่
มาปีนี้ก็รู้เด้อบ่ได้ใช้บ่แผ่นนี่บ่รู้ปีน่ะ
นี่คือครับ
ระวัง
อืม
อันนี้รู้น่ะ
เออ
อ่ะเป็นเขาเอาเป็นปูนมานี่
อืม
เนื้อ
พูดนะกระเบื้องเขาหนักระวังเด้อคือเสียงแอร์
มันใส่เป็นเล็กทีนี่ใครอยู่ได้
ขาหลุดพุ่นเด้อนี่
ห่วย
ที่พอดีกระดอกยังเห็นมาอยู่บ่
ใช่ดอก บัวมันใช่ดอก เพื่อใหญ่บ่นะ บ่แม่นเพื่อใหญ่เนาะ
ถ้าเขาเจ้าลอยกระทง
ห้ามเนี่ยก็คือนะห้ามลงนะนะ ห้ามลงโปะบ่
เขาบ่ให้ลงโป๊ะ
อืมโอ้เขาบอกให้ลงไปเหยียบโบะเขา
เรื่องฝนตกน้ำตกซ้ำอย่างนั้น
บ่แล้ว
ช่วงลอยกระทงนั่น เขาจะงานลอยกระทงได้อยู่นี่ โอ้แนมไปสายหมอกครับ
คนละเช้าบ่เด้อน่ะ
ข้าวลูก
ค่าไปวางคนละเช้าบ่เด้อน่ะมัน
ฮะ
คนละยี่สิบบาท
ขาลงนะบ่
วางกัน
อืม ยี่สิบบาทลงรถไปทงเนาะ บ่เนาะบ่ได้หุ่งน้ำคลองอยู่ใช่น้ำเนาะ
อืม
น้ำเรียกกันคอกันเลยวะแบบนี้
มึงครับผมพญานาคครับพี่น้อง
กล้องจะว่าคือชัดแท้ โอ้ย กล้องเราคือแน่นอนลีโลเนาะ
ของยังหานะ
อืม
อ่าแล้วมีไฟเนาะ
มีไผทางซับเราได้
ของเขาบ่มีเลยเนาะ หนาวหนาวหนาว
อ่าถ่าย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 
ผมมาทายท่านเนี่ยผุด
ถ่ายพี่ถ่ายพี่
แต่
ครับตัวนี้เอา
มีท่าบ่ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่น้อง นี่คืออำเภอปากส้มครับ ไปเดินทางต่อได้เฮาก็ได้บาทเท่านี้ เดินทางไปพุนละครับวังปลาบึกพุนละครับ พี่น้องบาทเท่านี้
มาเลยเขาเขียนว่าปลาหมึกบ่
แม่น
โอ้
ยังไกลเติบอยู่ นะครับที่ไปฮอด วังปลาบึกนี่ก็
พุ่นละไปกินปลาอยู่วังปลาหมึกพุ่นละไป
ไป
เราขึ้นได้ขึ้นนั่นนี่เดี๋ยวบอกเฮา อยู่แล้วไป ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
นี่คือสายหมอกเด้อครับ พี่น้อง
ยามมื้อเช้า
ริมแม่น้ำโขงครับอำเภอปากส้มครับพี่น้อง นี่ ได้เดินทางมาเฮาสิกลับบ้านครับพี่น้องกลับชานุมานพุ่นละครับ พี่น้องเอ้ยผู้อำนาจเจริญ ก็เดินทางไกลมื้อนี้ครับ พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็นอนพักอยู่ เมืองเลยเนาะครับ พี่น้องอำเภอเมืองเลยเนาะครับ พี่น้องเด้ออยู่จังหวัดเมืองเลย อยู่วัดชัยพฤกษ์เนาะครับ พี่น้องมื้อนี้เฮาก็เดินทางออกมา ลัดใส่ ปากส้มเนาะครับ พี่น้องเฮาก็สิออกสังคม
เลาะแม่น้ำโขงเมื่อพุ่นละ
แล้วกับน้องคายพุ่นละครับ พี่น้อง เฮาก็สิเดินทางมาครับ น้ำหมอกก็หลายหลายครับ พี่น้อง มาชมทะเลหมอกครับ ทะเลหมอก อำเภอปากส้มครับ พี่น้อง
นี่ พบรักที่ปากส้ม โอ้สถานที่บูชาหน่อยเนาะ
บูชาดอกไม้ขึ้นไปไหว้พญานาค โอ้หมอกลีเนาะ หมอกก็บ้านเฮานะพ่อใหญ่ท่า
โอ้ ดี
อืมมันใกล้น้ำโขง บ้านเฮาก็ใกล้อยู่แต่ว่ากะ
ใกล้อยู่หมอกบ่ละคันนี้
หมอกบ่หลายมันบ่ค่อยมีภูมีผาเนาะทางเฮาเนาะ
อันนี้เฮิงนั่นเนี่ยเฮิงนั่น
อืม
กูละโมงหนึ่งเนี่ยสิจางแดดออกเลยจาง
อืม ตอนนี้กำลังเวลาหกโมงเลยเด้อครับพี่น้องนี่เด้อ หกโมงแล้วหกโมงเช้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ ทะเลหมอกคะแนนไปทางทางภายแดงๆภูเขาโก้นโพ้นครับหมอกครับพี่น้อง แต่ว่าหลายบ่ก็ หลายอยู่ครับ ทะเลหมอก ช่วงนี้กำลังหมอกกำลังสิลงเต็มที่แล้วนี่เนาะ ช่วงเช้านี่เนาะ ครับพี่น้อง เกือบเป็นจอดรถตันทางกับเจ้าเด้อนี่ ทะเลหมอกครับเกือบปกคลุมพญานาคนะครับพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครับส่องพญาท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ